ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าของ Lindo นะคะ ก็คือ lindo เอ ไอ ดอท คอม นะคะ เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ให้เราได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากดตรงนี้เลยนะคะ start for free นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้แปะลิงก์นะคะสำหรับ Lindo เอ ไอ นะคะ ตรงนี้ให้กับทุกคนเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ จะปักหมุดอยู่ในกลุ่มของเรานะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์คำว่า lindo เอ ไอ ดอท คอม แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเรากด start for free นะคะ ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็เข้าสู่ระบบนะคะด้วย Gmail ของเรานะคะ อ่า คลิกไปนะคะ แล้วก็เลือก Gmail ของเรานะคะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะคะ อ่า เขาก็จะถามเรานะคะว่าเราจะใช้งานนะคะเกี่ยวกับด้านไหนนะคะ จะเป็นเหมือน Content Creator Freelance Agency ต่างๆนะคะ ตรงนี้หรือว่าเป็น Business นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแบบธุรกิจละกันนะคะ จากนั้นก็คือถามต่อนะคะว่าธุรกิจประเภทอะไรนะคะ อ่า มีหลายอย่างนะคะ e-commerce นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Art Music Real Estate นะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็น อ่า e-commerce ละกันนะคะ กด next ไป อ่า อันนี้เราตอบ no ไปก็ได้นะคะ จากนั้นเรากด next ไปนะคะ อ่า เราก็นี่ก็คือเรารู้จักนะคะ Lindo จากไหนนะคะ เราก็ติ๊กไปนะคะ ก็เอาเป็น Google Search ละกัน กด Start อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ Lindo นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะคะ คือการสร้างเว็บไซต์ใหม่ของเรานะคะ คลิกเข้าไปได้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น Donovan art cg นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราใส่ไปได้เลย อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้มันเหมือนกับเป็นโดเมนของเรานะคะ เราก็ใส่เป็นตัวเดิมไปก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีนามสกุลของ Lindo เอ ไอ นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรากดสร้างตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะสร้างเว็บไซต์ให้เรานะคะ อ่า รวดเร็วมากนะคะ แบบนี้ให้เราเลือกนะคะว่าเรานะคะจะใช้งานแบบไหนนะคะ มันก็มีหลายอย่าง จะเห็นว่าจะมีแบบเริ่มต้นก็มีนะคะ อ่า แบบ online business นะคะ หรือว่า digital product นะคะ แล้วก็ local business นะคะ ต่างๆ music product booking นะคะ e-commerce นะคะ มีหลายแบบเลย event ก็มีนะคะ ซึ่งเราก็เลือกนะคะ หนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น digital product ละกันนะคะ เพราะว่าเราทำเหมือน online course นะคะ กับพวก อีบุ๊กต่างๆนะคะ ตรงนี้ถ้าใครจะลองอันอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่น online business นะคะ การขายสินค้าออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกเป็นอันนี้ละกันนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ใส่นะคะ ชื่อของเราเราใส่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการแนะนำนะคะ สินค้าของเราหรือว่าแนะนำภาพรวมของเพจเรานะคะ ของเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภาษาตรงนี้นะคะ มันก็มีหลายภาษานะคะ มีภาษาอังกฤษ เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะคะ อ่า มีภาษาไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิกภาษาไทยได้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปนะคะ อ่าเราใส่ไปนะคะแบบนี้นะคะ Product ของเรานะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดสร้างได้เลย แล้วก็ เขากำลังจะสร้างให้เรานะคะ ก็จะเห็นว่าการสร้างเว็บไซต์ของเขานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เท่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างให้เรานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไข template อะไรต่างๆของเขาได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเขาสร้างก่อนนะคะ เมื่อเขาสร้างมาแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเรานะคะ จะเห็นว่าการสร้างเนี่ยง่ายมากนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีโปรแกรมเมอร์หรือว่าจ้างนะคะในการที่จะสร้างเว็บไซต์ทำหน้าต่างต่างๆ ซึ่งจะเห็นว่ามันสามารถที่จะสร้างได้หลายหน้าต่าง แล้วก็มีรูปแบบอยู่แล้วด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะสอนกันต่อนะคะสำหรับการที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ สร้างมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับหลังบ้านของเรานะคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาให้นะคะ ตรงนี้ก็อย่างเช่นอันบนเนี่ยเราเลือกมาในโหมดของ Digital Product นะคะ อันนี้ก็คือ Home Page ของเรา อันนี้คือ Contact นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็มี Keyword Box นะคะ แล้วก็มีการบริการของเรานะคะ Service มี About นะคะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะคะ ตรงนี้สร้างให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดดูได้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เราสามารถที่จะแก้ไขส่วนต่างๆได้นะคะ ในแต่ละหน้าตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าสร้างขึ้นมานะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะ add นะคะ เพิ่มหน้าก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่ตัวแรกก่อนนะคะ Home Page ของเราตรงนี้ เดี๋ยวเรากดดูนะคะ Open Page ของเรานะคะ มาดูกันนะคะว่าหน้าตาของ Donovan ART CG เป็นแบบไหนนะคะอ่าเป็นแบบนี้นะคะ ข้อความตรงนี้เนี่ยเขาก็คิดขึ้นมาให้เราด้วยนะคะคอร์ส Computer Art ที่เติมพลังชีวิตใหม่ คิดมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเรากำหนดแค่ตรงนี้เองนะคะ ที่เราพิมพ์ไปว่าคอร์ส Computer Art จาก Donovan ART CG มากกว่า สองร้อย คอร์ส พร้อมเรียนออนไลน์ได้ทันทีที่ราคาพิเศษสร้างรายได้ได้ง่ายดายอ่าอันนี้เหมือนเขาเติมให้เรามาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็แปลภาษาไทยด้วยนะคะ เริ่มเรียนได้แล้ววันนี้นะคะ Start now นะคะ แบบนี้ใส่โลโก้ได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือบน แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดู อ่า อันนี้เขาก็ หาภาพมาให้เรานะคะ แต่จะเห็นว่าเขาสร้างเว็บไซต์ให้เราแล้วก็มีการพิมพ์นะคะ เหมือนคอนเทนต์ให้เราด้วยนะคะ อย่างเช่นเรียน Computer Art ไร้ขีดจำกัดสร้างรายได้นะคะ เรียน Computer Art และสร้างรายได้เพลินๆกับ Donovan ART CG อ่า แบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็สร้างเว็บไซต์ของเราได้แล้วนะคะ ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลักษณะเด่นทันชนะแห่งธุรกิจของคุณ อันนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อไปก็ได้นะคะ คุณภาพ มีดาว มีความน่าเชื่อถือ ราคาพิเศษไม่แพง พัฒนาศักยภาพทุกวัน บริการชีวิต อัปเดตเนื้อหาอย่างนะคะ มันเหมือนมีแพลตฟอร์มให้เราแล้วนะคะ เหมือนคำต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะกับการขายคอร์สออนไลน์นะคะของเรา อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ ลงทะเบียนได้เลยวันนี้นะคะ กดซื้อได้นะคะ ใส่ภาพใหม่ก็ได้นะคะอ่ามีการพิมพ์ให้เราด้วยนะคะ ว่าลูกค้าของเรากล่าวอย่างไรนะคะ สอนเรียนง่าย สร้างภาพสวยงามได้อย่างสวยงามนะคะ อ่าอันนี้มีการมีช่างภาพวรัญญาแบบนี้มากล่าวให้เราด้วยนะคะ สร้างให้เราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยนะคะ ก็สร้างให้เราด้วย คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับธุรกิจของเรา อย่างเช่นคำถามที่หนึ่ง หลักสูตร Computer Art ที่เราเสนอมีระยะเวลาการเรียนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็โอเคนะคะสำหรับการที่เขาสร้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีการตอบให้ด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือตอบว่าการเรียนรู้ Computer Art มีหลากหลายให้เลือก เริ่มตั้งแต่หลักสูตรสั้นๆ ที่ระยะเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ จนถึงหลักสูตรที่ยาวนานกว่าหลายเดือนก็มีครบครันอ่าเราอาจจะปรับข้อความตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ผู้สอนในหลักสูตร Computer Art คือใครบ้าง คำถามที่พบบ่อยก็สร้างให้เรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา มันก็มีโลโก้ของเราซึ่งเราใส่ได้นะคะ Home Service นะคะต่างๆ About Contact เดี๋ยวเราลองดูหน้าอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าแรกของเรานะคะอ่าอย่างเช่น อันนี้คือ Home นะคะ แล้วก็ Service เป็น service ต่างๆ อ่า อันนี้คือบริการของเรานะคะ เรียน Computer Art และสร้างรายได้ได้ในที่เดียว อ่า คอร์ส คอร์สสอน Computer Art นะคะ เขาก็พิมพ์ให้เราต่อด้วยนะคะ เรียนรู้ทักษะการสร้างภาพประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ ได้แก่การใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Adobe Photoshop Illustrator และอื่นๆนะคะ โฆษณาให้เราด้วย อ่า เลื่อนลงมา คอร์สการสร้างรายได้นะคะ ตรงนี้อันนี้ก็คือคอร์สหลากหลายเนื้อหา อ่า ซึ่ง key ที่เราใส่ไปตอนแรกจะเห็นว่าเขาเอามาขยายความแล้วก็นำเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ key ตอนแรกของเราเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในทุกจุดเลยนะคะในเว็บของเรา อ่า บริการความเชี่ยวชาญ คอร์สหลากหลายเนื้อหา ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ เราก็เปลี่ยนรูปเป็นของเราได้นะคะ อ่า ก็มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทความนะคะสำรวจไปอีกไกลและเรียนรู้เพิ่มเติม การสอนออนไลน์เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ สามารถที่จะอ่านบทความได้ อาชีพใหม่ด้วย Computer Art อ่าจะเห็นว่าเหมือนกับมีคนสร้างให้เราทันทีเลยนะคะ เรามีคนมาใส่บทความให้เราเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูบทความของเขานะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าอาชีพใหม่ด้วย Computer Art เดี๋ยวลองอ่านดูนะคะ อ่า ซึ่งก็จะเป็นบทความภาษาไทยแบบนี้เลยนะคะ สิบ เหตุผลที่คุณควรเรียนคอร์สออนไลน์ และวิธีการเลือกคอร์สที่เหมาะกับคุณ อ่า ซึ่งภาษาเนี่ยก็โอเคด้วยนะคะ ไม่ได้มีผิดเพี้ยน ซึ่งเราลองอ่านดูนะคะ ก็เป็นบทความที่สร้างให้เรานะคะจากนั้นเราก็ใส่ภาพได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคอร์สของเรานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยทำได้ว้าวมากนะคะสำหรับการสร้างเว็บไซต์นะคะ แบบนี้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากเลยนะคะะทำไมคอร์สการเรียนออนไลน์ถือเป็นการเลือกที่ดีในยุคปัจจุบันความสะดวกสบาย ปรับได้ตามเวลา คอร์สที่หลากหลาย ราคาที่เหมาะสม การเรียนรู้แบบทันสมัย ประหยัดเวลา เพิ่มคุณค่าสูงสุด สร้างเครือข่าย การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ส่งเสริมการพัฒนาตัวเอง จะเห็นว่าจริงๆแล้วเขียนดีกว่าเราอีกนะคะ ตรงนี้นะคะสร้างให้เรามาทั้งหมดเลย ประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ใส่มาให้เราเต็มเลยนะคะ เหมือนเรามีพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานได้ไวมากนะคะ มีทุกอย่างเลย วิธีการเลือกคอร์สออนไลน์ที่เหมาะกับคุณเป็นบทความยาวๆแบบนี้นะคะ เราจะแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แต่ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะคะ แบบนี้อ่าซึ่งมีหลายอันด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูบทความนะคะ อย่างเช่นเหมือนคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานของเรานะคะ สร้างหนึ่งบทความ และก็คนนี้อีกหนึ่งบทความนะคะ มีสองบทความ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้า about บ้างนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรานะคะ พันธกิจของเรานะคะทำให้ศิลปินดิจิตอลก้าวไกลได้ในความเป็นด้วยใจและคุณภาพ อ่า ก็ Donovan Art CG สถาบันการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะดิจิตอลซึ่งมีคอร์สสอน computer art และการสร้างรายได้มากกว่า สองร้อย คอร์ส มีหลากหลายเนื้อหาที่สามารถเลือกเรียนได้ อ่า ใส่รูปของเราไปนะคะ วิสัยทัศน์ของเรา เริ่มสร้างอัจฉริยะและความคิดสร้างสรรค์ในคอร์สศิลปะดิจิตัลและการทำเงินในสายอาชีพนะถือว่าสร้างคอนเทนต์ออกมาได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Contact นะคะอ่าก็จะเห็นนะคะ เราก็เปลี่ยนได้นะคะที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของเรานะคะ ติดต่อเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมให้บริการทุกคำถามและความต้องการของท่าน จองพูดคุยกับเราก็ได้นะคะ พร้อมรับคำแนะนำและการแบ่งปันในคอร์ส computer art ให้คุณสำเร็จอ่าโอเคมากเลยนะคะสำหรับการสร้างนะคะตรงนี้ ซึ่งเราจะกลับไปนะคะ กลับไปแก้ไขแล้วก็กากบาทออกไปมาดูนะคะ อันนี้คือหน้า home ของเรานะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ เราสามารถที่จะ add หน้าเพิ่มได้นะคะ ลองกดบวกไปอ่าแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับมีหน้าอื่นๆนะคะ ให้เรา ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ เพิ่มหน้าตรงนี้ จะเห็นว่ามันเป็นของ Copilot นะคะสำหรับ Lindo เอ ไอ นะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายนะคะ Copilot มันก็จะเป็นเหมือนของ Microsoft นะคะอ่าแล้วก็จุดสามจุดด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือว่าจะใช้ส่วนอื่นๆนะคะ Copy ก็ได้ หรือว่าจะลบก็ได้นะคะ แก้ไขได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็รูปตรงนี้ก็คือการแก้ไขนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรากด edit ไปนะคะ หน้าแรกของเราตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากดที่ back to editor นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ในส่วนที่มันให้เราแก้ไขนะคะ ตอนนี้เราเป็นมุมมองของคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกเราว่าเป็นมุมมองของคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ได้เลยอ่าเมื่อกดเข้ามานะคะ ก็รอสักครู่นึงนะคะ เขาก็จะให้เราแก้ไขนะคะอ่าซึ่ง Lindo นะคะ มันจะชอบขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ กากบาทออกไปได้นะคะ แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีกรอบต่างๆ ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะอ่าอย่างเช่นคอร์ส Computer Art ที่เติมพลังชีวิตใหม่ เราอยากจะแก้เป็นคำอื่นก็ได้นะคะอ่าสมมติว่าเราพิมพ์ไปว่าสำหรับคอร์ส Computer Art อ่าสำหรับคนยุคใหม่นะคะ แบบนี้ก็ได้ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะคะ รูปต่างๆก็เปลี่ยนให้เรานะคะ โลโก้ก็เปลี่ยน เดี๋ยวเราลองเลื่อนลงมาดูนะคะอ่าอันนี้ก็คือหน้าแรกของเรานะคะ อย่างเช่นภาพเนี่ย ถ้าเราคลิกมานะคะ มันสามารถที่จะใส่ส่วนอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิกเซลนะคะ Giphy นะคะ เป็นแบบ GIF ก็ได้นะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือ My Asset ของเรา อ่า เราจะใส่เป็นภาพพวกนี้ก็ได้ หรือว่าจะอัปโหลด Asset ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองอัปโหลด Asset แล้วกันนะคะ อ่า อย่างเช่นเราอัปโหลดเข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังอัพนะคะ เมื่อเราอัพเข้ามาเนี่ย มันก็จะอยู่ในหน้านี้นะคะ อยู่รวมกับภาพอื่นๆที่เขาให้มานะคะ เราก็ลบได้นะคะ ภาพอื่นๆตรงนี้ เราก็เอาภาพของเราเข้ามานะคะ เลือกอันนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามันกลายเป็นภาพของเราเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาพปกของเรานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะ add ได้นะคะ มันก็จะมีพวกหัวข้ออื่นๆนะคะ แบบนี้เป็นตัวอย่าง อ่า สไตล์มินิมอล หรือว่าจะเป็นภาพก็ได้นะคะ ตกแต่งได้เพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นเหมือน อ่า ส่วนหัวนะคะ หรือว่าจะแบบแนะนำแอปพลิเคชันของเรา อ่า Instagram ของเรา หรือว่า Google Map ต่างๆ ตรงนี้มันก็เพิ่มได้นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ เดี๋ยวเรา add YouTube เราเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ อ่า ซึ่งมันก็จะเลือกได้ทางด้านขวานะคะ อ่า เลือก YouTube จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ อ่า ก็จะเห็นว่าอันนี้คือ YouTube ของเรานะคะ แล้วก็ด้านล่างมันก็จะมีคำต่างๆนะคะ ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น YouTube ของเรา เราก็ออกแบบได้นะคะ ว่าเราจะเพิ่มอะไร จะเห็นว่ามันมี add แล้วมันก็สามารถที่จะทำให้เว็บของเราเนี่ยมันยาวขึ้นกว่านี้ได้อีกนะคะ อ่า เริ่มเรียนได้แล้ววันนี้นะคะ มีภาพของเรานะคะ Midjourney แล้วก็เรียน Computer Art ต่างๆ ตรงนี้ อ่า ง่ายมากเลยนะคะ สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ delete ไปก็ได้นะคะ อ่า หรือว่าเราจะ add block เข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรา add มันจะขึ้นหน้านี้มา ซึ่งมันมีเยอะมากในการที่จะเพิ่มนะคะ ส่วนต่างๆ จะเป็นรูปก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบตกแต่งแล้วนะคะ เป็นราคาก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปคนต่างๆ อ่า ซึ่ง Lindo เนี่ยมันจะชอบมีอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็กากบาทไป อ่า ทีมงานหรือว่าจะเป็นแบบอาจารย์นะคะ อ่า ลองเลือกเป็น อันนี้ก็จะมีราคา มี product ด้วย อ่า ลองเป็น product ละกัน เพิ่มเข้ามา มันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่า Product ของเราราคาต่างๆ แล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็อาจจะอัปโหลดนะคะ Asset Product ของเราเข้ามา อ่า อย่างเช่นเราอัพมานะคะ แบบนี้ เราก็คลิกไปได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็แก้ไขได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แค่นี้นะคะ ส่วนนี้เราก็เปลี่ยนไปได้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ดูอีก อ่า ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ เปลี่ยนราคา เท่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราทำให้หมดเลยละกันตรงนี้ อ่า แบบนี้นะคะ โชว์สินค้าตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อ่า แบบนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ย เราก็เปลี่ยนชื่อได้นะคะ อันนี้เขาก็คิดมาให้เรานะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น Midjourney Leonardo นะคะ ต่างๆ แล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่ม Product ได้ด้วยนะคะ อ่า ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะคะ ดูเป็นเหมือนเว็บไซต์มืออาชีพเลยนะคะ สร้างทุกอย่างให้เราเรียบร้อย ข้อความเนี่ยเราจะแก้ไขก็ได้นะคะ อ่า อันนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็น หกเก้าเก้า แล้วก็ส่วนอื่นๆเราก็แก้ไขได้ทั้งหมดเลยนะคะ กดเซฟไปด้วยนะคะ อ่า แบบนี้โอเคเลย เราจะ add เพิ่มไปอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นคอร์สเรามีหลายอันนะคะ เราก็ add เพิ่มไปอีกได้ อันนี้ก็คือเราอยู่ในหน้าของการดีไซน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า setting อันนี้คือหน้า setting นะคะ ซี โอ แพง title ของเรานะคะ Donovan art CG สอน Computer Art และสร้างรายได้ แล้วก็ แคปชั่นนะคะ โซเชียล อ่า เป็นแบบนี้นะคะ อัปโหลด Image ตรงนี้ได้ อ่า อันนี้ก็คือโค้ดนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นพวก dashboard ต่างๆนะคะ ว่ามีคนคลิกเข้ามากี่วิวนะคะ กี่คลิกนะคะ แล้วก็มีส่วนต่างๆตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า คนเข้ามาดู ตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือการกด Open ดู อ่า แล้วก็หน้าต่างๆ แล้วก็มันสามารถที่จะอัปเกรดได้นะคะ อันนี้นะคะ มันก็ อันนี้เนี่ยเราเขาให้เราใช้ฟรีประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขของเขานะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ลองกดอัปเกรดดู ถ้าสมมติว่าเป็นรายเดือนนะคะ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ซึ่งจะตกอยู่ประมาณ เก้าร้อย นะคะ นิดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นรายปีนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีโดเมนด้วยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หกร้อย นิดๆนะคะ สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ รวมโดเมน ดอท คอม ฟรี หนึ่ง โดเมนด้วยนะคะ รวมโดเมนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับมือโปรตรงนี้ก็เผยแพร่เพจได้ไม่จำกัดเลยนะคะ สร้างเพจ เอ ไอ ได้ไม่จำกัดด้วยนะคะ ความช่วยเหลือ เอ ไอ แบบไม่จำกัด แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลไม่จำกัดด้วยนะคะ การดูหน้าเว็บไม่จำกัดอ๋อซึ่งดีมากเลยนะคะสำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลไม่จำกัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยนะคะ แล้วก็ไม่รวมกับโดเมน ไม่รวมกับการออกแบบ ไม่รวมกับเทมเพลตอะไรอีกนะคะ แต่อันนี้เนี่ยในราคานี้นะคะ แล้วก็มี เอ ไอ ช่วยด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะอ่าโดเมนที่เรากำหนดเอง รหัสที่กำหนดเองนะคะบล็อกและเทมเพลตโปร ฝังบล็อกวิเคราะห์ข้อมูล รวมเว็บไซต์หนึ่งแห่ง อ่า มีต่างๆ ใบรับรอง เอส เอส แอล Hosting เว็บไซต์ ทุกอย่างมีครบนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาด้านล่าง อันนี้ป้ายขาว เหมาะสำหรับเอเจนซี่ฟรีแลนซ์ พูดคุยกับเราทุกอย่างในแผนโปรนะคะ แพลตฟอร์มป้ายขาว อ่า เว็บไซต์ไม่จำกัด สื่อสารที่มีตราสินค้า เอกสารต่างๆ ไม่จำกัดที่นั่ง สตูดิโอสร้างบล็อก เอ ไอ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีการพัฒนาเพิ่มเติมไปอีกนะคะ อ่า อันนี้โปรส่วนอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญ Lindo นะคะ เริ่มต้นจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญของ Lindo จะสร้างเว็บไซต์ของคุณนะคะ เริ่มต้นด้วยการสนทนาทางวิดีโอแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ปรึกษาหรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจาก Lindo ได้นะคะ ก็จะมีคนมาออกแบบเว็บไซต์ให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการนะคะ อันนี้คือเว็บไซต์ทั้งหมด นี่คือการเรียกเก็บเงิน แล้วก็ชุมชนของ Lindo ต่างๆนะคะ ถือว่าทำได้น่าสนใจมากนะคะ ถ้าเราเลือกแบบมือโปรเนี่ย พื้นที่เก็บข้อมูลไม่จำกัด ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาที่เว็บไซต์ทั้งหมดของเราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งที่เราสร้างไปนะคะ มันจะอยู่ได้แค่ สิบสี่ วันนะคะ เป็นการทดลองใช้เท่านั้นนะคะ ถ้าเราจะอัปเกรดเป็นโปรเนี่ย มันก็ถึงจะใช้ได้นะคะ แบบเต็มรูปแบบนะคะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขของการสร้างของเขานะคะ แต่ในรูปแบบของการสร้างต่างๆ ก็จะเห็นว่ามันทำงานได้ง่าย มีความจุต่างๆ แล้วก็พื้นที่แบบพื้นที่การเก็บข้อมูลเนี่ย ก็เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ View Web Board Add หน้านะคะ ตรงนี้ Add เข้าไป กดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือ Main หน้าหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอะไรเข้าไป เราก็เพิ่มได้นะคะ อ่า อย่างเช่น อันนี้คือ Blog Post Product Intro Keyword หรือว่าจะเป็น Social Media นะคะ Sale นะคะ Contest ต่างๆ Facebook Post ก็มี Twitter Email Google Ad อ่า เดี๋ยวลองคลิกดู Facebook Post อ่า เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองใช้เป็นเซลล์แบบ Facebook Post แล้วกันนะคะ คลิกเข้าไป อ่า แล้วกดไปอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะสร้างให้เรานะคะ จะเห็นว่า เอ ไอ is generate นะคะ your website ของเรา รอสักครู่นะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกับเขาสร้างให้เรานะคะสำหรับเหมือนกับเป็นแคปชั่นนะคะสำหรับ Facebook Post นะคะ Facebook Product Sale นะคะ เขาก็พิมพ์ให้เราแบบนี้เลยนะคะ สนใจทำงานวงการอาร์ตและคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือต้องการสร้างรายได้ผ่านความสามารถในด้านนี้ ที่ Donovan Art CG มีทุกอย่างที่คุณต้องการ บทเรียนคอมพิวเตอร์อาร์ตและวิธีการสร้างรายได้ที่มีมากกว่า สองร้อย รายการเอาไว้ให้คุณเลือกเรียนตามสะดวก ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือว่ามืออาชีพ เรามีคอร์สที่ช่วยให้คุณเติบโตได้ในสายอาชีพของคุณได้แน่นอน พบกับโปรโมชั่นพิเศษจาก Donovan Art CG ในช่วงนี้ ลองเริ่มต้นเรียนรู้และพัฒนาทักษะของคุณได้แล้ววันนี้ โดยบทเรียนที่ออกแบบมาอย่างดีจากนักเรียนและเทรนเนอร์ที่ชำนาญ อย่าพลาดโอกาสที่จะเติบโตและเริ่มสร้างชีวิตที่ต้องการไปพร้อมกับ Donovan Art CG แล้วตอนนี้มีแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ สอนคอมพิวเตอร์อาร์ตเรียนวิธีการสร้างรายได้ อ่า ทุกอย่างเลยถือว่าสร้างมาให้เราอย่างดีเลยนะคะ บทความตรงนี้นะคะ เอ ไอ ฉลาดมากนะคะ บทความประมาณนี้เนี่ย เราบางทีเราอาจจะยังคิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เหมือนกับเรามีทีมงานคอนเทนต์ที่สร้างเนื้อหาให้เราแบบนี้แล้วนะคะ ง่ายมากนะคะ แค่เพียงคลิกเดียวนะคะ เราได้เนื้อหาแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราจะแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเรากดเซฟไปก็ได้นะคะ อันนี้ หรือว่าเราจะส่งนะคะ ไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะคะ ถ้าเรา Connect กับ Facebook นะคะ ตรงนี้ หรือว่าเราจะแชร์ on Facebook ก็ได้นะคะ คิดเนื้อหาให้เราพร้อมนะคะอ่าเดี๋ยวเรากลับไป กลับไปหน้าเดิมนะคะ ตรงนี้ จะเห็นว่าสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากเลยนะคะ ออกแบบได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราลองออกแบบก็ไม่ได้ยากนะคะ มันก็จะมีส่วนต่างๆ ให้เราแก้ไขอยู่แล้วนะคะสำหรับ Lindo นะคะ ตรงนี้ในการที่จะใช้ เอ ไอ นะคะ สร้างเว็บไซต์ให้กับเรานะคะ
Donovan Art C G Art and Design Online School.